Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. Think you can beat me? Try.
สวัสดีครับคุณผู้ชมผม ShopperKung กลับมาต่อกับ God of War โอ้ยสั่นโอเค ตอนนี้ผมก็ไปหาไอ้อะไรเทปเอาเทปกาวมาแปะจนล้อมจนล้อมรอบ psp จนกลายเป็นมัมมี่นะฮะก็เพื่อให้ไม่ให้สายมันขยับนะฮะ คือไม่ใช่ว่าสายมันหลุดหรือมันขาดอะไรนะคือคือมันไม่ได้ขาดจากข้างนอกไงมันขาดจากข้างในอ่า บุ๋ม เอาให้กูไปเงี้ยให้กูลงน้ำง่ายๆงี้เลยเหรอโอเค ไปกันต่อนะเดี๋ยว part นี้อาจจะยาวหน่อยนะเพื่อน้องๆที่อยากดูมันนาน part ที่แล้วมันสั้นเพราะสายมันหลุดนะฮะ part นี้จะยาวๆเพื่อให้ไม่สายไม่หลุดอะไรอย่างงี้นะฮะ เดี๋ยวสายหลุดปุ๊บพี่ก็เลิกเลยอะ <laughs> ไม่ใช่ละ เฮ้ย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  เฮ้ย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 กูมาดีๆเขามาดีนะตัวเธอเขามาดีนะตัวเธออย่าอย่าอย่าถล่มใส่เขาเออนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยอู้อู้อู้ลอยลอยอู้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 โอเคเฮ้ยอะไรเนี่ย บ้า ลอร์ดโพไซดอน the god อ่าเป็นโพไซดอนนะฮะเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนะฮะอ่าเป็นผู้ควบคุม อ่าว่ากันไปอ่าว่านะนะตามนั้น อาณาจักรแอตแลนติสนะฮะเป็นอาณาจักรที่มีเกียรติอย่างยิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า อ่าที่นี่อ่าว่าเออนู่นนู่นนู่น <laughs> น้องๆไป pause อ่านเองนะพี่ขี้เกียจอ่านให้ฟัง <laughs> ก็ไม่น่าก็คือเหมือนกับแบบบอกเออแบบอะไรนะเมืองอาณาจักรแห่งอันนี้เนี่ยอ้าวไม่ใช่ทางนี้อาณาจักรแห่งนี้เป็นอาณาจักรที่มีเกียรติแล้วก็สวยงามอะไรนั่นก็ว่ากันไปนะเนี่ยโพไซดอน โพไซดอน เออ ใครเคยดูเพอร์ซี่แจ็คสันบ้างถามจริงพี่ไปดูในโรงมาก็หนุกดีนะแต่ว่ามันยังไม่ค่อยได้อารมณ์เท่าไหร่ หรือเพราะเราหรือเพราะเราเราเราเล่น God of War มามั้งใช่ไหมเออ คือแบบคือถ้าเราไม่เคยดูไม่เคยเล่น God of War เราจะรู้สึกว่าเพอร์ซี่แจ็คสันมันเจ๋งมากๆนะมีแบบมีเทพเจ้าอะไรหรือเปล่าใช่ไหม แต่เราเล่น God of War มามันแบบว่าโอ๊ยกากๆอะเพอร์ซี่แจ็คสันอะไรจะสู้เคโตสได้เนอะใช่ไหม <laughs> ไปว่าเขาอย่างนั้นก็ไม่ว่าอะไรนะพอเถอะ ไปเรามาเก็บของเสร็จแล้วอีกขาดอีกประมาณ สามพัน นะเพื่อจะอัปเกรดดาบของเรานะโอเค จูจะเคเคโตตอร์ปิโดใช่ไหมเออ เคโตตอร์ปิโด พุ่งพุ่งลาวพุ่งลาวพุ่งลาวอืมอะไรก็ว่ากันไป เริ่มหิวข้าวไหม <laughs> คือพี่หิวข้าวไม่ใช่เคโตหิวข้าวพี่หิวข้าวจริงนะฮะตอนนี้ เออเปิดอืม ไป บุ๋มบุ๋ม แล้วนี่ต้องดำไปอีกนานแค่ไหนเนี่ย หน้ามืดเลยนะเนี่ยดำนานเหลือเกิน ดำอย่างเดียวเลย ไม่มีสีอื่นเลยเนาะดำอย่างเดียว จะพูดทำไม <laughs> เออไม่ให้เงียบไงไม่ให้เงียบ อ่าขึ้นจากน้ำสักที เอา เฮ้ยอย่าหนีสิเรามาดีเฮ้ยเรามาดีอ่ะเราขอกอดทีนึงเออขอกอดทีนึงขอบคุณครับ พวกนายเราขอกอดทีนึงขอกอดหน่อยอ่ะอือชาวล็อกมากกอดแบบชาวล็อก ไม่ดีนะน้องอย่าไปทำตามนะไม่ดีนะ วิ่งไปกอดจับโชว์สแลมกันเนี่ยอะไรนะ spear ใช่ไหมเออ เฮ้ยหรือเคโตเฮ้ยหรือเคโตสมันได้ได้ได้อิทธิพลมาจากไอ้อะไรนะโกโกเบิร์กใช่ไหมใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อ่ะมวยปล้ำอ่ะโกเบิร์กอ่ะ เคยดูพี่เคยดูนะโกเบิร์กเท่มาก ใช้ท่าไม่ตัด spear ใช่ไหมเออ แค่อีกนิดเดียวเขาจะปีนนี้ไปได้แล้วว้าเออไฟดูดอีเรียบร้อย อืม แปลว่าถ้ากูลงไปกูก็ดูดเหมือนกันสินะฮึบ ฮึบอืมโอเค ไม่มีทางเคโตสหนังเหนียว ปีน เห็นกล่องเห็นกล่องอยู่ทางซ้ายยังอย่าพึ่งฮึบเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เฉียดวิดดับ เปิด แล้วก็ได้ครบแล้วเย้คราวนี้คงไม่มีไม่มีก็ได้นะพี่ว่าเรื่องจะเลือดเต็มแล้วนะใช่ไหมนี่ดูดิเต็มเม็ดละดาบเต็มละ ก็เหลืออัพอีกสองชิ้นสุดท้ายนะก็คือเวทกับพลังไทของพลังของเทราเบนนะก็น่าจะ ครบแล้วก็จบเกมได้แล้วนะฮะ ก็คือว่าน่าจะเกินครึ่งทางอะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งตอนนี้ใช่ไหมอาวุธก็ได้ครบแล้วนี่เนาะใช่ไหมอาวุธในเกม ครบแล้วโอ้โหเจออีกแล้วไอ้ไททันมีมีดบิงเนี่ยมึงบิงทำไมฮะเออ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 อุ้ย โดนไฟฟ้าโดนระเบิด เออเออดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลหลบมีตัวมีตัวแถมมึงตัวแถมเหรอมึงตัวแถมเหรอ ไว้หลบ คิดจะพักคิดถึงหลุมดูดหลุมดูด มานี่มึงอะมานี่มึงนั่นแหละกวนกวนใช่ไหมกวนกวนเหรอกวนเอาไปเลยไป ปั่น เออฮึบหลบอืมอืมอืมปั่นไฟเยอร์อุ้ยอุ้ยเหลือเดี๋ยวมุมไม่ดีมุมไม่ดีเออมุมนี้มุมนี้มุมนี้ฮึบหลบฮึบเยอะเออเยอะเยอะเออเออหลบดิจิตอลหลอกแบบดิจิตอลอ่ะฮึสับให้มันระเบิดอุ้ยไฟดูดเรียบร้อยมานี่มานี่ เสียบไหล มานี่มานี่ลูกตูมมึงเหรอลูกตูมมึงใช่ไหม เอาไปเอาไปแดกซะ <laughs> เรียบร้อย หมูตู้มากมีแค่นี้เหรอโอ้กากว่ะ <laughs> ไปฮะเฮ้ยเอ้าใครลงมาเฮ้ย ไม่ได้ไปไหนไม่ต้องไปไหนลัวกระทืบอุ้ย เฮ้ยอย่าลุมสิให้พวกอุ้ย เฮ้ยเพิ่งพูดเมื่อกี้อย่าลุมเฮ้ยให้กูพูดจบก่อนสิ ให้พูดจบก่อนสิให้พูดจบก่อนสิให้พูดจบก่อนสิถอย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 หนูถอยถอยอ่าเรียบร้อย จับเสียบเวียงฮึฮึเสยอุ้ย ไม่เคยให้ได้พูดซะก่อนเลยอืมขอ combo ก่อนสิ combo combo เออ combo combo เสยฮึส ปั่น ชุชอ้าวมันขึ้นไปนู่นเลยเฮ้ย มันจะลงมาเปล่าวะ มันลงเออลงมาอยู่ลงมาอยู่ เมื่อกี้มันขึ้นไปอยู่ข้างบนใช่ไหมเออเห็นป่ะฮึบหลบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเยอะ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 ไปแล้วเยอะไปแล้วเออดูดดูดดูดหน่อยดูดดูด เฮ้ยโอพอนี่นะลืมลืมดูไปเลยฮึบ เฮ้ยย่อเสยฮึส โอเชจับเหวียงสับทุบ สปินฟันฟันกาอากาศ ย่ออืออืออุ้ยเฮ้ยเยอะเกินไปแล้วอืมเสียเปิดฝาขวด มานี่ไม่ต้องไปไหน เปิดฝาขวดอีกตัว เรียบร้อย โอ้พูดมานี่หิวข้าวเลยเนี่ยโอเคนะอัพได้ได้ก็อัพเลยดีกว่านะ เย้ อัพเลยฮะดาบมันต้องใช้ไงมันเป็นธาตุมันเป็นอาวุธที่ดีที่สุดในเกม เลเวลสี่ เต็มแล้วนะโอเคนะก็เดี๋ยวอย่างที่น้องๆขอมาก็เดี๋ยวจะไปอัพอ่าหอกโล่นะฮะเผื่อน้องๆอยากเห็นนะฮะ หอนี่ไม่อัพอยู่แล้วหอกโล่นะเดี๋ยวจะอัพต่อไปอีก สามพัน นะอีกนิดนึง ได้เวลหนึ่งละนี่หน่อยนี่หน่อย ตอนนี้เราหูฟันเป็นทองอู้สายยังหลุดอีก <laughs> สายหลุดอีกอะ น้อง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 อาจจะไม่รู้ไงว่าสายหลุดนะแต่ว่าจากจอพี่อะสายหลุดนะฮะ เพราะว่าคือตัว capture กับตัวอันนี้มันแยกกันไงใช่ไหมเอออย่างที่ว่าว่ากันไว้ตัว capture พี่อะมันไม่เหมือนกับของเขาของคนอื่นเขานะฮะ มันก็มีต่างกันบ้างเล็กน้อยโอเค เมื่อมาถึงที่นี่แล้ว มันคืออะไรตรงนี้ มันคือทางไปหรือไงและทางนี้ล่ะมันก็คือทางไปเหมือนกันโอเคกู save ก่อนเลย <laughs> ทางไหนมันก็ทางไปมันช่วยทำแบบชี้ทางเลยว่าทางไหนไม่ใช่ทางไปอะไรเงี้ยจะได้ไปทางนั้นก่อนอะไรเงี้ยเปิดเก็บเลือดก่อนเลยอืม ไปละทางนี้ก็ได้อืม ไอ้ยะ เจอกล่อง เจอกล่องเจอกล่อง Phoenix Feather อีกสองชิ้นนะ Phoenix Feather จะครบแล้วนะฮะเย้สุดยอดเลือดยาวเวทยาวอย่างยาว อู้จะเต็มแล้วเคโตสยาวอ่ะยาวและใหญ่ใช่ไหมเคโตส <laughs> เฮ้ยแล้วมึงใครเนี่ยเฮ้ย แล้วมึงใครเนี่ยปั่นไฟเยอร์ ตอนนี้เปลวไฟเราเป็นสีทองนะโอเท่มาก จับเหวียงทุ่ม ไอ้ปั่นทุ่มเออเท่ ก็จริงๆที่เป็นสีทองเพราะว่าดาบนี่คือดาบ Blade of Athena ใช่ไหมตอนจบของภาคแรกต้องจำน้องก็จำได้ไหมตอนจบภาคแรกเราได้ดาบ Blade of Athena เป็นสีทองใช่ไหม อ่าแล้วมันถูก downgrade ในภาคนี้เสร็จแล้วก็ภาคหน้าก็ downgrade อีกรอบ <laughs> downgrade หลายแม่งหลายรอบแล้วเกินไอ้ดาบเราเนี่ย ลงน้ำอีกแล้วเหรอฮึ ตุ่มโอเคดำ บุ้ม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  Aquarium World ขอต้อนรับสู่ ห้องน้ำของใครสักคนหนึ่ง คือตอนนี้เรามาที่อาณาจักรแอตแลนติสเพราะว่ามันอยู่ตรงจุดสูงสุดเขาเรียกว่าไงเอ้ยไม่ใช่จุดสูงสุดจุดต่ำสุดที่จะแบบว่ามันอยู่ตรงเขตขอบเหวของนรกนะฮะก็คือว่าเราจะมาตามดีมอสที่นี่เผื่อน้องๆที่ไม่รู้นะ ว่าทำไมต้องมาที่นี่ด้วย ก็ที่เดิมอะแอตแลนติสที่เดิมอะ เปิดเปิดเปิดซีเคโตสเออนั่นแหละ เปิด เปิดใต้น้ำแล้วไม่เหนื่อยเหลือเกิน ไปทางไหนทางนี้ใช่ไหมเออทางนี้แหละไป อ้าวไปไม่ได้ปะโถเอ้ย แล้วพี่ไปทางไหนพี่พี่ว่ายขึ้นเหรอ เอากูกดผิดกูว่ายลงทำไมเนี่ยกูว่ายขึ้นอ่าว่ายขึ้น โอ้โหอลังการบานตะไทย ตรงนู้นจะไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเอ่อมีลมพัดนะเราว่ายข้ามคือในน้ำมันมันมีกระแสน้ำเราว่ายใส่กระแสน้ำไม่ได้นะทวนกระแสน้ำเพราะเราต้อง มีคันโยกสองอันเพื่ออะไรถ้าเพื่ออะไรเดี๋ยวคือว่ายคือว่ายนี่คือแบบหาอะไรก่อนไงเผื่อมีไอทงไอเทมอะไรไหมอะไรไม่มีนะฮะโอเค มันก็ดึงคันโยกกันดีกว่า น่าจะให้ดึงสองอันใช่ไหมเพื่อให้จะสามารถว่ายไปถึงใช่ไหมเออนั่นไงกูว่าแหละ ถึงแล้ว ดึงคันโยก กูเหนื่อยแทนเหลือเกิน โอเคแล้วก็ว่าย เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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  เออ ไปเร็ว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 หมุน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 อ่าถึงแล้ว เฮ้ยเจ๋งนะเจ๋งเจ๋งเท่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  คือตอนพี่เคยเล่นแล้วพี่ก็ชอบอยู่ดีนะมันเพราะมันเท่อะไรเงี้ยนะฮะ ถึงแม้วันเคโตจะนิสัยไม่ดีก็ตาม น้องๆก็อย่าเลียนแบบนะฮะคือคืออยากให้น้องเลียนแบบเคโตก็ตรงที่เคโตเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมานะพยายามนะคือต่อให้โชคชะตาของเขาจะตกต่ำแค่ไหนก็ตามนะแต่เขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆอย่างฮะอย่าลืมนะน้องๆ เคโตเขามีข้อดีตรงนี้ เพื่อแบบว่าน้องๆดูแล้วแบบอะไรเคโตมีแต่ฆ่าฟันฆ่าฟันเคโตไม่ได้ฆ่าฟันอย่างเดียวเขามีจุดเจ๋งๆอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ แหม เขาเป็นคนที่พยายามมีความพยายามสูงอ่ะเออ ไม่ใช่พไม่ใช่เขาเขาทำขนาดนี้เขาสุดๆอ่ะ อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นอะไรเฮ้ย เล่นอะไรเฮ้ย บอกเล่นอะไรเฮ้ยบอก กดผิดท่าเดี๋ยว บอกเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย พวกนายนี่ก็ลุมกันจังอืมปัดจับจับเวียงทุ่มสับ เออเออเออ สับเข้าไปอืมอืมอืมเออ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 อุ้ย เฮ้ย บอก จิ้มจิ้มโอ้ยโอ้ย มาเจอหอกพิฆาตอุ้ย ฮือฮือฮือ อืออือเอ้ยไม่ได้เรื่องเลยหอกเก็บเถอะโอ้ โอ้โหมากันเยอะอือหือแจกอุ้ย เก็บเลือดเก็บเลือดฟรีอืมสาดสับอืมโดน fire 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 เอาอีกใช่ไหมมา อืม fire อ่าโดนมาอีกโดนมาโดนอ่ะโดนมาอีกก็โดนอ่ะอืม fire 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 อืมอืมอืมฮึ is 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 บล็อกโอ้ย จะตีไอ้ตัวครับไกลๆก็ไม่ได้ไม่ตัวไกลนี่ก็ตีแล้วก็อืมอืม เออโอ้โหสับหัวเลยทีเดียว บล็อกปั่นปั่นไฟไฟเออไฟหน่อยไฟเออไฟมาฮึหลบ ฮึย่อย่อเออเอออืออิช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 ฮึปั่น เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวพวกมึงละพวกมึงแล้วเนี่ยอืมอืมเออเออแจกคนละอันสองอันอืมอ่ะซ้ายขวาซ้ายขวาเรียบร้อย เออ คือศัตรูมันมันมันไม่เยอะแต่มันกวนอ่ะมันแบบว่ามันสู้เราได้ได้สมน้ำสมเนื้อมากอ่ะใช่ไหมไอตัวหอกเนี่ยไอตัวปลาจระเข้เนี่ยเนี่ยลูกน้องที่ถือหอกเนี่ยมันสู้เราได้มันมากอ่ะ คือแบบมันตีสวนตีสวนได้อ่ะมันเลยสู้ยากนะแล้วก็มีตัวกวนอย่างไอตัวปลามีดอีกลำบากเหลือเกิน เอามาถึงแล้วมันคือที่ไหนวะเนี่ย มีสัญลักษณ์ตรงนี้เอ่อโอเคไม่สนวิ่งขึ้นแล้วก็ Ancient Atlantis นะฮะเป็นโบราณสถานของ Atlantis นะฮะโอ้โหพลังแห่งเทพเจ้าแห่งสายแห่งทางแห่งท้องทะเลอยู่ข้างในอ่าอ่าอยู่ล่องลอยอยู่ในแอตแลนติสแห่งนี้อ่านะฮะ อ่า อ่าเซตตี้อ่า <laughs> คือพยายามแปลคือมันความหมายมันไม่ตรงตัวไงมันแบบเหมือนกับมีการตีความเป็นภาษาของเขาอะไรอย่างนี้นะอืม โอเค activate structure อ๋อให้ทำ อ่าแล้วก็แอตแลนติสจะฟื้นคืนชีพ เอ่อ อ๋อ เจอสปง spark รู้สึกว่ายังไม่ใช่สิ่งที่เราหาอยู่ตอนนี้ เอ่อเราควรจะไปยังไงก่อนดี มันมันไม่ใช่สิ่งที่เราหาอยู่ตอนนี้นะเราเดินหานี่ต้องลงมานี่ก่อนมั้งลักษณะแล้ว คือช่างใช้ไอ้ตัว Eye of Atlantis ที่เราไอ้ที่ฟังพลังพระรอดเราอะเออในการใช้ไฟฟ้าในการเปิดเปิดไอ้พวกนี้นะฮะซึ่งมันเปิดได้แค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวฝั่งขวาไม่ยอมเปิดแปลว่าต้องไปทำอะไรสักอย่างกับฝั่งขวานะ แหมพูดซะน้ำลายหกตดตดหาย โอเค เฮ้ยพอแล้วนี่แหละ อัพเลยครับหอก อ่ะอัพให้ดูเลยนะฮะว่าหอกจะได้อะไรเพิ่ม นี่ เนี่ยขนาดชื่อท่าเห็นน้องน้องท่านผู้ชมเห็นท่าชื่อท่าที่ชื่อท่าที่สองไหมฮะ Spirit of Leonidas ที่ฮันเลสอ่ะใช่เลยอ่ะคือเกมนี้เขา inspiration มาจากนี้จริงๆ กดอะไรวะ ย่อย่อโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงดูท่าก่อน Terra Bane Arm of Atlantis อ่าโอเคมี C N Z โฮสามเหลี่ยม Spartan Ascension โอเคกดโฮสามเหลี่ยมอันนี้มีโฮและสี่เหลี่ยมอ่ามีโฮแล้วโซหลายท่าเหลือเกิน อ๋อโอเคมันมีมี อ๋อมีปลาแบบระเบิด อิชนี่นะฮะชาร์จชาร์จได้อ่าโอเคแล้วก็มีอิชอ่าโอเค วิยอวิยอก็ไม่ใช่อยู่ดี คือมันไม่ได้เหมาะในการต่อสู้เลยมันไม่ได้ตีหวบอะไรเลยนะแล้วมันไม่ได้ช่วยในการต่อสู้ของพี่เลยเพราะงั้นพี่เล่นไม่ชอบมากเลยอะอาวุธชิ้น อื่น
It is not too late to turn back, Kratos.
มันยังไม่สายไปนะที่เจ้าจะหันหลังกลับเคโต ส
No good will come of this journey.
ไม่มี สิ่งไม่มีอะไรดีที่เจ้าจะทำอย่างนี้
The gods...
I am done with the gods.
เทพเจ้า ข้าจบเรื่องเทพเจ้าไปแล้ว
Return to Olympus and leave me be.
ข้าจะกลับโอลิม ปัสเมื่อข้า ต้องการ
Your brother was a threat to Olympus, Kratos.
น้องชายของเจ้าถูกดูแลโดยโอลิมปัสนะ
What was done had to be done.
อะไรที่จะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้นไป
Forgive me.
ให้อภัยข้าด้วยเถอะ อืมคุ้นเลยเนี่ยคุ้นเลยเนี่ยอีนี่เลยเนี่ย
Forgive me.
ให้อภัยข้าด้วยเถอะไปละ ก็คือเป็นมันเกือบจะเรียกว่าเป็นแผนของอาเธนาอาเธนาเป็นคน วางแผนด้วย
You were there?
เจ้าอยู่ที่นั่นด้วย
Why?
ทำไม
Why didn't you help him?
ทำไมเจ้าจึงช่วยเขา
I was there for you, Kratos.
ข้าอยู่ที่นั่นเพื่อเจ้าเคโตส
You had to be saved.
เจ้าต้องต้องได้รับการช่วย
You should have saved him.
เหลือ เจ้าช่วยเหลือใครไม่ได้อืม
I should have saved him.
ข้าควรจะช่วยเขา ทำไมท่านไม่ช่วย
There is more to this than you could possibly know, Kratos.
เขาอะไรเงี้ย มีบางอย่างที่มากกว่านั้นที่ข้าจะ ทำได้
Lies and riddles.
โกหกและ ปริศนา
That's all you give me, Athena.
เจ้าให้ข้ามาทุกอย่าง อืม
I will save my brother,
ข้าจะช่วยพี่น้องชายของข้า
and you
และเจ้า
will stay out of my way.
จะต้อง ออกไปจากที่นี่อืมอย่ามาขวางทางข้าอ่า เราผู้ชมจะรู้สึกใช่ไหมว่าแปลกว่าทำไมอาเธนาถึงร่วมมือกับอาเรียสนะถ้าใครที่ดูภาคสามไปแล้วไม่รู้ไม่จักดูของใครก็ตามนะที่ว่า spoil ฝรั่งหรือ spoil ของคนไทยที่เล่นมีบางคนเล่นก็ ก็มีอยู่คนเดียวบ้างที่เล่น God of War ใช่ไหมอืมไม่ต้องพี่ไม่พูดถึงแล้วกัน เออนะฮะก็ สรุปอาเธนาก็นะก็ <laughs> ไม่คือไม่อยากจะพูดไปก่อนไงคือคือพี่ก็รู้แหละพี่เชื่อว่าน้องๆก็รู้แต่ว่าพี่ไม่อยากจะพูดไปก่อนเพราะว่าบางทีการแกล้งทำเป็นไม่รู้ก็สนุกเหมือนกันนะฮะทำให้แบบอารมณ์แบบได้รับสายลม อะไรอะไร บางทีการที่แบบว่าเราทำเป็นไม่รู้อะไรเลยแล้วแบบเล่นทำเป็นลืมเหมือนกับโดนรถชนไปหนึ่งครั้งแล้วก็กลับมาเล่นอีกรอบ <laughs> ก็สนุกดีเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ต้องไปโดนรถชนไม่ต้องไปโดนรถชนจริงนะพี่พูดเล่นเฉยๆ มันบอกเออผมอยากรู้เนื้อเรื่องใหม่อีกรอบแบบพี่ผมไปโดนรถชนแล้วกันอะไรเงี้ย ชนปุ๊บแม่งตายเลยไม่ได้ดูเลยมาอีกแล้วเออ เยอะเหลือเกินหลบอืมอืมอืม เออทุ่มต่อยต่อยเอ้ย ไปนู่นโอ้โหมาเยอะมึงเยอะเหลือเกินเนี่ยมึงเยอะไปแล้วไหมเนี่ยฮะ เยอะเกินไปไหมเนี่ยสามสี่ตัวเลยเนี่ยอืมปั่น อุ้ย Spin of Fire ไม่เข้า โยโอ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 เฮ้ยอิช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 เสยเฮ้ เอสเอสเฮ้ยชอบจับ ไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ยโอ้จับทุ่ม เสียเปิดฝาขวด อีกตัวหนึ่งมานี่ เปิดฝาขวดเออเอาด้วยใช่ไหมอยากได้ใช่ไหมอยากได้อยากอยากได้เหรออยากได้อยากได้อืมอยากได้อยากได้เหรอเปิดฝาขวดเรียบร้อยนะ หมดทำลมถล่มทุกอย่างที่ขวางหน้าอืม ถล่ม มีอะไรถล่มถล่มได้หมด อืมอ่ะ สงเสาไม่กลัวว่าพื้นจะพงจะพังตกไปตรงไปตายไม่มีเคโตไม่เคยกลัว รู้ไว้เป็นเมียเราต้องอดทน <laughs> อีกแล้ว โอเค แล้วให้กูไปไหนต่ออปีนเกือบโดดไหมล่ะให้ปีนดีนะที่ตาดีไม่งั้นแม่งโดดไปแล้วเมื่อกี้ โอเค โอ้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 หัวนม <laughs> เกาะหัวนมเนี่ยนะ อืม รู้สึกไม่ดีเลยเกาะหัวนม <laughs> ต่อไปรูปปั้นก็ตามแต่รู้สึกไม่ดีเลย อ่าลงนี่โอเค ฮึบอืม แล้วกูมาทำไมเนี่ยกูลืมไปแล้วอ๋อจะมาไอไอรูปปั้นใช่ไหมเออให้รูปปั้นมันทำงานนะฮะ เฮ้ยมาแล้วเมดูซ่าเนี่ยเยอะเหลือเกินอืมเฮ้ยหลบปั่น Spin of Fire โอ้ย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 อย่าอืมทุ่ม อืมเจอหลุมดูดหลุมดูดหลุมดูดบวก fire หลุมดูดบวก fire อุ้ย เออขอจับเถอะ กระทืบ เสียบ เรียบร้อย ปั่น Spin of Fire เอออืมอืมอืมเออเออ เฮ้ยเฮ้ย เล่นอะไรเนี่ยเฮ้ยเมดูซ่าเนี่ยก็ ทำกูลำบากนะเนี่ยดูไหมอืมวุ่นมันวุ่นเหลือเกินเจอพันรอดบ้างพันรอดพันรอดพันรอดกดผิดท่าไม่มีอะไรมากกูกดผิดท่าตบตบกระทืบเฮ้ยกดผิด เฮ้ยมันเยอะเหลือเกินเออ เฮ้ย ต่อยตุยทุ่มมานี่ดิ เฮ้ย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  เยอะเหลือเกินเฮ้ย ปั่นกู Spin of Fire ก่อนช่วงนี้อืม เออเออเยอะเยอะ ไม่หมดเดี๋ยวเมดูซ่ามีอีกเหรอ โอ้หลบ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  อืมหลุมดูดหลุมดูดหลุมดูด อืม บล็อกเคาน์เตอร์เป็นไฟอ๋อ fire ไม่หมด fire ไม่ออกกระโถย เออฮึบหลบอืมอืมอ่าเออเสยฮึบปัดปัดทุ่มจับไม่โดนเลยอืม เริ่มเริ่ม combo ไม่ออกไงคิด combo ไม่ออกช่วงนี้ขอฟันธรรมดาก่อนแล้วกันช่วงนี้อืม โอ้ยโดนโดนโดนเฮ้ย ทุ่ม ปิดฝาเปิดฝาขวดเปิดฝาขวดเออโอ้โหทุ่มทุ่มเปิดฝาขวดอีกตัว เรียบร้อยฮะ หมดหมดเลยนี่หมด เหนื่อยอ่ะ ประตูมันเยอะไหมเนี่ย คือมันเยอะไม่ว่าแต่มันตายยากแล้วแต่ละตัวนี่แบบบางตัวหัวนมอีกแล้วโอเคหัวนมก็หัวนม อ่ะ เอ่อโอเค เปิดกล่องนี้ก่อนแล้วกัน โอเคนะเดี๋ยว part นี้ยี่สิบนาทีเดี๋ยวจบ part นี้เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมชอบก็ไลค์นะ subscribe ไว้เช่นเคยนะเดี๋ยว part หน้าก็ต่อเลยพี่จะเอาสาม part แล้วกันพี่เล่นต่อจาก part เมื่อกี้นะแล้วก็ part นี้ก็เดี๋ยว part หน้าก็ต่อเลยแล้วกันโอเคเจอกันนะครับสวัสดีครับผมจู๊บ โย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลย อ้าวเมื่อดูแล้วก็เลยหามาเล่นเกมไทยกันนะครับ